ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gina Cat นะคะ วันนี้มาหยา มาแย่ไข่มดแดงกับยายโบน
สวัสดีค่ะ
อ้าว
แม่ทองวนมาแหย่ไข่มดแดงนะคะ
ใส่ละยายข้าวมดแดงก็ใส่ละแม่
อยู่นี้แหละค่ะ
ได้ได้ได้อะ นี่นี่เราสิแย่ไข่มดแดงให้มึงเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ากันมาแย่ไข่มดแดง ยายเด้อถือไม้สาวไปแล้วเด้อค่ะ ถือไม้ไปแล้วถือไม้ไปสอยรังมดแดงแล้ว กำลังมาตามหาอยู่รังมดแดงอยู่ตรงไหนมั้ง ยายหัวหน้าเจ้าของในราคานี่ไม่แย่ไข่มดแดง แย่ไข่มดแดง ไปหาแย่ไข่มดแดงละพี่น้องเอ้ย ยายบนกำลังหารังมดแดงอยู่ แม่แม่อันนี้นะแม่ห้างหนึ่งไหมอีแม่เนี่ย ไม่เห็นติดอ่ะ นั่นแม่ห้างมดแดงไหม บ่ไก่เด้นี่เด้ตำตำทั้งหัวเจ้านี่ นั่นเนี่ยน่ารักหนึ่งยายผุน ตรงนู้นน่ะยาย น่ะยายแล้วเห็นรังเออเราเรื่องหัวละ
แดงเด้อจ้ะเด้อไข่มดแดงก้าเนี่ยนี่ไข่มดแดงนะคะ เออก็โฟก็ฟ้า หาแย่ไข่มดแดง
วิถีอีสานเด้อพี่น้อง
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
อย่าใส่คนเถอะเนาะ นี่เดี๋ยวบ่อปลาเห็นไหมเนี่ย มดกัดเยอะๆก็กระโดดลงน้ำไปได้เลย <laughs> มึงคนกำลังแย่ไข่มดแดงเอาเอา ได้มาเนาะยาย
มีอยู่มีอยู่ไข่มดแดงไข่มดแดง อึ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 
ใส่ใส่ใส่แง่ห้างแรกดินี่ แง่ห้างแรก ห้างหมดแดงลายจ้ะ นี่แม่ห้างหนึ่งแม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่มาดูคุณยายแย่ไข่มดแดง ให้บนแล้วสิแง่ มาแม่นเป็นหมอลำมึงเดียวเด้ แง่ไข่มดแดงแง่บนกับแง่เป็น พี่น้องเลย มันเด้อ กำลังแง่อยู่ นั่นนะ
แดงมดแดงกับมดแดง
นี่คุณแง่ แง่ไข่มดแดงอ่ะ โอ้อากาศร้อนค่ะพี่น้องเอ้ยอีสานก็แรงแรงอ่ะ
แดงกับมดแดงไข่มดแดงเด้อจ้า แย่ไข่มดแดงน้ำกันเด้อจ้า
วิถีอีสานเนาะ พอได้ไปแกงใส่น้องพี่น้องนะ ถอยมาถอยมาถอยมากัน เราถอยมาก่อน เพื่อจะได้ไม่บวกกับรังมดแดง ได้มาเนาะเดี๋ยวขอมึงก็ดูได้ว่าแต่แม่ถ้ามึงก็ ไหนไหนอย่าบน โอ้โอ้มีมีตะไคร่ผากพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเดินไป
ไปเรื่อยไปเรื่อยหมดกำลังกำลังเนาะ
ไปเรื่อยๆอากาศก็อากาศก็ดีลมเย็น
กาก็ดีนะไป
ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นกลางคณา
ลมดีลมดีนี่บ่ปานนะ มดกัดเลยล่ะมดกัดกระเดือกก็กระโดดลงน้ำ ตีลังกาสามตลบลงน้ำเลย หอนหอนสิ อากาศมันร้อน
แหม่มดแดงด้วยกันนะจ๊ะ
ไหนตะกกเท่านี้มีแล้วแม่
เอาผลมีกระน้ำเข้าไป